ชงกหน้าดูเจ้าของบ้านครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าของบ้านแม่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 ใจก่อนแม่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 อ๋อโอ้แม่แม่แม่อ๋อเดี๋ยวก่อนแม่ผมอธิบายได้ใจเย็นๆแม่กลับบ้านมาดื่มน้ำก่อนก็ได้นะแม่นะนะดื่มน้ำดื่มน้ำก่อนก็ได้นะแม่นะใจเย็นก่อนนะแม่นะ Redefinition Game Present The Very Organized Thief กด Space Bar เพื่อเริ่มเกมนะจ๊ะ สวัสดีครับพวกจีแล้วนะกับเกมที่มีชื่อว่า The Very Organized Thief รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่เกมผีนะ แต่จะเป็นการจำลองว่าเราเป็นโจรมาขโมยของนะครับ โอ้โห สาบานว่านี่ไม่ใช่เกมผี โอ้โห เปิดมาซะน่ากลัวเลย checklist โอ้โห list เต็มไปหมดเลยอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่า things to borrow คือคิดว่าเป็นของที่จะยืมนะ เออไม่ได้มาขโมยของ เรามายืมของนะ เออ พอดีว่าเราเราโทรหาเจ้าของบ้านแล้ว แต่เจ้าของบ้านไม่รับสาย ก็เลยถือวิสาสะมา มายืมของในเวลาประมาณสักเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้นะฮะ ดูซิอะไรบ้างในห้องนี้ อืม อะไรวะเนี่ย ดินเหรอ ใครได้ช่วยอธิบายที ห้องนี้มีอะไรไหมอุ้ยขนลุกว่ะทำไมขนลุกแปลกๆห้องนี้น่าจะเป็นห้องห้องเก็บไวน์หรือไงเนี่ย เปิดไฟได้ไหม โอเค จะได้เห็นชัดๆ มีอะไรไหมในเนี้ย มีอะไรไหม money stack เก็บครับ คืออะไร อ๋อ เครื่องปิ้งขนมปัง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกว่าเห็นอะไรแวบๆนี่ไง อ๋อ เหยือกน้ำ เอ้ย ไม่ใช่กาต้มน้ำ โอเค Oh God no no Oh my god Oh my god ห้องนี้อ่ะ โอ้ห้องห้อง ห้องกินห้อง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 ทานข้าวนะฮะ เอ้ยเอ้ย mobile phone กุญแจ เก็บเพียบรออะไร โอ้ยมืดเหลือเกิน เปิดไฟ โอเค เปิดให้หมดเลย เปิดให้มันครบเลยมา สองทุ่มแล้วฮะ โอเค นึกว่าเที่ยงคืน เราก็ดันไป แต่บอกว่ามา มาตอนเที่ยงคืน ห้องนี้อะไรไปเลยไหม เออเจ้าแน่ มีเปิดวิทยุในห้องน้ำด้วย นี่เป็นห้องคาราโอเกะปะเนี่ย อารมณ์สุนทรีร้องเพลงในห้องน้ำ ห้องนี้ล่ะมีอะไร มีกีตาร์โหรกเหลือเกินห้องนี้ เปิดไฟหน่อยสิ ทีวี เฮ้ย เฮ้ย ซ่อนได้ โอเค เราจะ mark เอาไว้ สวยงาม สวยงาม อันนี้อะไรเนี่ย เหยียบเหรอ อุ๊ย จะ ไม่ตั้งใจ เฮ้ย คุณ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  เสียรถมา เสียรถมาทำไงวะ เออ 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 ซ่อน ซ่อน ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน ปิด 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 โอเค ได้มั้ง เออ ปิดไฟ ปิด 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 ซ่อน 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 ปิด ปิด โอเค เนี่ย อุ้ยเสียงเสียง อุ้ย อ๋ออ๋อจิงโจ้อ๋อจิงโจ้จริงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดโอ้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 จิงโจ้ จิงโจ้เปิดจิงโจ้เปิดตู้เลยโอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยอยู่มุมเลยอยู่มุมเลย โอ้หัวใจจะวาย โอ้ย เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วโอ้โหลงเหลือเยอะเลยเนี่ยตายแล้วนี่เราอยู่บ้านกับจิงโจ้เนี่ยไม่สิ บ้านนี้เจ้าของบ้านคือจิงโจ้ใช่ไหม โอ้โหแล้วแล้วลายวายคืออะไรอ่ะนี่ป่ะไม่ใช่เหรอขวดเนี่ยไม่ใช่ ขวดไหนวะแลวายโอ้แล้ววายเต็มเลยโอ้นี่ป่ะไม่ใช่ด้วยไอ้บ้าเอ้ยขวดไหนวะ ห้องนี้ล่ะ หลังบ้านครับจิงโจ้อยู่เพิ่งมานะจิงโจ้ไม่กล้าขึ้นชั้นสองแล้วตอนเนี้ยคือคือคือกลัวกลัวเลยอ่ะแล้วแลวายนี่ประเด็นคือยังหาไม่เจอแล้วมันไม่มีขวดไหนหรือขวดนี้เหรอไม่ใช่อ่ะ เอ้ย ไม่ได้ตั้งใจ ลงขึ้นลงขึ้น เช็คก่อน ไปต่อดิ ไปต่อดิตัวมีอะไรไหม มีเงินเหมือนกันโอเคมันอยู่ไหนวะกล้องเนี่ย อะไรอ่ะโอ้ดิ อะไรวะเนี่ย โอ้จิงโจ้จิงโจ้ติด <laughs> จิงโจ้ติดว่ะโอ้สบายเลยคราวนี้สบายบือเลยเฮ้ยอันนี้แหละอ่าได้กล้องแล้วโอเค เออ เอาเอาอะไรออกมา เอาเอา โอ้จิงโจ้ให้ช่วยไหมจิงโจ้จิงโจ้ติดนะ จิงโจ้ติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแล้วไปโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยเริ่มเล่นใหม่ครับไม่น่าช่วยจิงโจ้เลย เอาละครับต้องไปหาเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นี่ random list ด้วยนะ เริ่มเลยเริ่มเลยเอ่ออย่างแรกมองไม่เห็นครับเปิดไฟ เดี๋ยวตานี้ถ้าเกิดว่ามันติดบั๊กคือปล่อยมันเลยจะไม่ยุ่งแล้วอุตส่าห์ได้โชคอุตส่าห์โอกาสได้มาทั้งทีแม่งเอ้ย เอ้ยโอ้โหอันนี้ไม่ใช่อันนี้ jewelry box เก็บซีรอล่ะ ล็อกเฮ้ยต้องหากุญแจว่ะ เฮ้ยนี่ไงกุญแจเรียบร้อยครับโอ้โหเอาเว้ย เอาเว้ยเอ้ยรู้สึกว่ารู้สึกว่าเอ้ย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 เรียบร้อย นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ อืมมาอีกแล้ว ไม่ใช่เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงแลวายโอเคสวยไปครับต้องรีบกดไปสิไปดิไปดิ อุ้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย โอเค โอเคปิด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  โอเค หลบหลบไว้ก่อน หลบหลบหลบก่อนหลบก่อน ชะโงกชะโงกชะโงกหน้าดูเจ้าของบ้านครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าของบ้านแม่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 ใจก่อนแม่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 อ๋อโอ้แม่แม่แม่อ๋อเดี๋ยวก่อนแม่ผมอธิบายได้ใจเย็นๆแม่กลับบ้านมาดื่มน้ำก่อนก็ได้นะแม่นะนะดื่มน้ำดื่มน้ำก่อนก็ได้นะแม่นะใจเย็นก่อนนะแม่นะ บ้า โอ้ยโอ้ย อ่าไปดิคุณได้เรียบร้อยโอเคมีอะไรไหมมีรหัสครับ เดี๋ยวมีรหัสรหัสคือสี่ห้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมหรือสี่ห้าศูนย์หนึ่งวะสี่ห้าศูนย์หนึ่งมั้ง สี่ห้าศูนย์ หนึ่ง โอเค error ชิปเป่งละชิปเป่งละอะไรวะเนี่ยอ๋อสี่ห้าแปดหนึ่ง error อีกแล้วรหัสอะไรของแม่งวะสี่ห้าแปดเจ็ด โอเคโอเคเอาเก็บเก็บ โอเคเรียบร้อยเคลียร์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 ต่อไปหาแลวายหาไวก่อนหาไวก่อนแล้วหาแท็บเล็ตต่อเลย มันอยู่ไหนวะแลวายของไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยโอ้ โอ้ยตกใจหมดเอ้า เย็นปะโอ้อยู่นี่ไงแลวายไอ้บ้าเอ้ยโอเคแม่มาแล้วแม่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 อย่าเพิ่งแม่แม่ผมยังหาของไม่ครบเลยแม่ แม่แม่อีลูกไม่รักดิอีลูกไม่รักดิเดี๋ยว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 ปิดประตูปิดประตูใส่หน้าแม่ปิดประตูใส่หน้าแม่แม่ ดื่มน้ำก่อนก็ได้นะแม่นะใจเย็นใจเย็นทำงานมาเหน็ดเหนื่อยพักพักดื่มน้ำก่อนก็ได้นะแม่พักดื่มน้ำก่อนก็ได้แม่แม่อย่าเพิ่งทำงี้แม่ผมวิ่งวนเลยวิ่งวนเลยแท็บเล็ตอยู่ไหนแท็บเล็ตแท็บเล็ตแท็บเล็ตอยู่ไหนวะแท็บเล็ตแท็บเล็ตอยู่ไหน แท็บเล็ต ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย เอ้ยล็อกปิดตู้โอเค โอ้ยเดี๋ยวตั้งหลักก่อนห้องไหนที่บ้างยังไม่เคยหาห้องมันก็หมดแล้วอะ อุ้ยแม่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 ค่อยๆคุยคุยได้แม่ค่อยๆคุยโอ้ยโอ้ยเพิ่งตบดิแม่บนโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะบนนี้ไม่มี ตรงนี้มีไหมไม่มีใต้หมอนน่ะไม่มีเอ่อ โอ้ยเจ้าฉันจู ว่าจู โอ้ยแล้วหน้าแม่ไม่มีด้วยคนลุกเลยโอ้ยอย่าตบดิแม่อย่าตบดิแม่จะตายแล้วแม่แม่เอ้ยแม่เอ้ยปิดตู้ <laughs> อย่าแม่แม่อย่าทำอย่างนี้แม่โอ้ยไม่อยู่แล้วโต๊ะโต๊ะบนโต๊ะเจอแล้วเจอแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอามันโมบายมันคือมือถือมันไม่ใช่แท็บเล็ตแม่อย่าเพิ่งนะแม่ค่อยๆคุยก่อนค่อยๆคุยค่อยๆคุยค่อยๆคุย โอ้ย เอ้ยเออปิดประตู เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอเจอปิดตู้ โอเคได้ของครบแล้วใช่ไหมเช็คก่อนโอเคครบต่อไปหาทางออก ทางออกน่าจะเป็นประตูหน้าบ้านโอ้ shit no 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 เออแม่แม่ แม่ no โอ้ย บ้าเอ้ยอันน่ามีระบบตัดไฟซะด้วยนะมาเรื่องตัดไฟเนี่ยบอกเลยว่าถนัดมากเอานะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง สีน้ำเงิน ต่อไปหากีตาร์กุญแจด้วยต้องหากุญแจด้วยห้องนี้ เอ้ยนี่ไงเจอกุญแจแล้วปรับปรับเรียบร้อย ต่อไปเปิดห้องนี้เปิดเลย โอเคหนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่ง สี่ error เอาเฮ้ยไม่ร้องว่ะ ไม่ร้องอ่ะอ๋องั้นแสดงว่าไอ้สายไฟสีน้ำเงินคือระบบตู้เซฟนะโอเคอุ้ยดีนะเราตัดถูกเก้าหกสี่ ใช่ไหมเฮ้ยใช่ป่ะโอเคโอ้เรียบร้อยเก็บเก็บเก็บเลยเก็บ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  เฮ้ย headphone สวยแล้วไอ้กีตาร์อยู่ไหนเนี่ยกีตาร์ กีตาร์ลูกพ่อเอ้ย อ้าวอยู่นี่โอ้โหบ้าเอ้ยเก็บสี่ร้อยล่ะ ต่อไปแล้วก็หา เอ่อกาต้มน้ำนะครับเอ่อมาอีกแล้วแม่อย่าพึ่งแม่ แม่อย่าพึ่ง อ๋อนี่ไงครบเรียบร้อยโอเค ไปออกออกเลยออกเลย อ้าวเฮ้ยโอ้นึกอีกเอาไซ ออกไม่ได้อ่ะชิบเป่งแล้วออกไม่ได้ทำไงอ่ะรอเหรอต้องรอเขาเหรอ โอเคโอเคเราจะเป็นแม่เราจะเป็นลูกที่ดีต้อนรับแม่นี่รอเลยแม่รอแม่กินข้าวมานั่งกินข้าวด้วยกันนะแม่นะ มา แม่สวัสดีแม่ แม่ครับแม่แม่มาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนได้นะแม่นะมาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนก็ได้แม่วิ่งวนเลยวิ่งวนเลยอีลูกไม่รักดีแกก็ดียังไงมาขโมยลูกขโมยของของฉันโอ้ยแม่เอ้ยใจเย็นๆค่อยๆคุยก็ได้โอ้ยยืนเลยโอ้ยยืนบนโต๊ะเลย แม่โอ้ยโอ้ยออกแล้วเว้ยอุ้ยบ้าบอเรียบร้อย Master Thief ว่ะแต่ของครบเย่พูดดีใจไหมเนี่ยโอเคจุดห้านี่ก็คือ The Very Organized Thief ครับถือว่าเป็นเกมการจำลองในมุมมองภาพของคนที่เป็นโจรมาขโมยของนะครับก็ต้องบอกว่าต้องแยกแยะให้เป็นนะครับเกมที่เป็นแค่เกมจำลองนะครับในชีวิตจริงเราไม่ควรจะเป็นโจรแบบนี้นะครับมันไม่เหมาะสมและไม่ถูกต้องมากๆที่สำคัญคือมันผิดกฎหมายด้วยนะครับและก็ผิดศีลด้วยเช่นกันนะครับเอาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับหากคุณชอบอยากให้จีผลิตคลิปออกมาอีกอยากจะให้กำลังใจจีก็สามารถโดยการกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นั่นเองนะครับ เอาไว้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Have a good day everyone. See you next time.